สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงหากท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดาวอังคาร เป็นดาวแห่งการต่อสู้ดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะคะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนค่ะเพราะในความเหน็ดเหนื่อยท่านก็จะมีสิ่งดีๆพ่วงตามมาด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยค่ะคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะคะหากท่านใดมีโอกาสได้เข้ามารับฟังเรามาเริ่มกันเลยนะคะดาวอังคารย้ายในวันที่15พฤศจิกายนค่ะยาวไปจนถึงวันที่27 ธันวาคม ปี 2566 กินระยะเวลาเดือนกว่าๆเลยทีเดียวสิ่งที่ชาวราศีเมถุนจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนก็คือว่า จะมีคนนึกถึงท่านเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้ ท่านจะต้องแบกรับภาระนะคะจะมีคนที่เขาเดือดร้อนด้านต่างๆเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านโดยเฉพาะคนใกล้ชิดเช่นคนที่ท่านรู้จักเดือดร้อนเรื่องการเงินชีวิตมีปัญหาการงานติดขัดท่านมักจะเป็นคนแรกๆค่ะที่เขานึกถึงคนบางคนนะคะท่านไม่คิดว่าจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็เข้ามาเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องแบกรับภาระอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นฉะนั้นนับจากวันที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านช่วยเหลือคนด้วยเหตุด้วยผลฝึกปฏิเสธรอเอาไว้ได้เลยนะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอน อะไรที่ท่านช่วยได้ก็ช่วย เพราะจะเป็นการทำบุญสร้างกุศลแต่หากเกินความสามารถห้ามช่วยเด็ดขาดนะคะ ห้ามเพราะหากท่านช่วยเพราะสงสารระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดต้องมานั่งลำบากในภายหลังเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมา ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งท่านจะมีการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญค่ะ เช่นตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปทำอาชีพอิสระ ไปเป็นนายของตัวเองซึ่งท่านได้ศึกษาหาความรู้มาแล้ว และพร้อมที่จะลงมือทำในช่วงนี้ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจย้ายงานย้ายบริษัท และจะเป็นการย้ายไปทำอีกสายงานหนึ่ง ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน ท่านมีดวงจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ จะได้ลงมือทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ และช่วงนี้เช่นเดียวกันท่านจะมีพลังบางอย่างนะคะ มาผลักดันมากระตุ้นทำให้ท่านเกิดพลังกล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้น และพร้อมที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ข้อนี้อยากให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะ ข้อที่ว่ากล้าที่จะตัดสินใจนี่แหละค่ะ ให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจ หากท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ขอให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมแล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเด็ดขาด อย่าใจใหญ่ ใจนักเลง ช่วงระยะเวลานี้สติปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลไอเดียดีนะคะ หากมีไอเดียไหนที่ท่านอยากทำให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจังหวะและเวลาอีกต่อไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่ขอให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มจะดีที่สุด อย่าทุ่มทุนสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ และอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงนี้ท่านจะมีความกล้ามากขึ้น กล้าที่จะตัดสินใจ หากจะทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจใหญ่ใจนักเลง จะเซ็นเอกสารอะไรก็ตามดูให้ดีๆ โดยเฉพาะเอกสารที่สำคัญสำคัญ จะลงทุนอะไรก็ตาม ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ คิดให้รอบด้าน อย่าทำตามกระแส อย่าเชื่อ หากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนในสิ่งที่ท่านนั้น ไม่มีความรู้เด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง ช่วงนี้ท่านจะมีอารมณ์อยากมีอยากได้ ระวังตัดสินใจผิดพลาด หลงทาง กล้าทำอาชีพสีเทา ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ และต้องขอเรียนตามตรงนะคะ นี่คือคำเตือนด้วยสำหรับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้งดได้งด หรือหากงดไม่ได้ให้ท่านเสี่ยงให้น้อยลง ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น ห้ามออกหน้าแทนคนอื่น โดยการซื้อของมีราคาแพงๆ โดยใช้ชื่อของท่านแทนเด็ดขาด สิ่งที่เตือนขอให้ท่านนั้น อย่าทำ ท่านจะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลังค่ะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันกับการที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วยนะคะ คนใกล้ชิดยิ่งอันตรายค่ะ ให้ท่านระวังให้มากๆ อันตรายตรงที่ว่าท่านไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะ บอกปัดหรือว่าไม่กล้าที่จะให้คำตอบเขา บางท่านก็คิดว่าช่วยๆกันไปไม่ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ระวังนะคะบางเรื่องท่านจะเดือดร้อนมากๆสำหรับปัญหาต่างๆที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะปัญหาที่ใหญ่ๆ ช่วงนี้อย่าใจร้อนค่ะ ให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ อย่าข้ามขั้นตอน แต่อย่าได้ไปวิตกกังวลใจ ถ้าท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปตามขั้นตอน พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปปัญหาเหล่านั้นจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น อดทนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อย ท่านจะมีทางแก้ทางออกแต่ต้องพ้นช่วงวันที่ 27 ธันวาคมไปก่อนนะคะ และช่วงนี้ท่านจะมีคนจ้อง ช่วงนี้ท่านมีคนจ้องที่จะทำลายชื่อเสียง มีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้คอยกลั่นแกล้งรังแกหาทางลิดเครดิต โดนแทงข้างหลังทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง คนที่ท่านไว้ใจอาจจะไม่ใช่คนดี ขอให้ท่านระมัดระวังคนให้มากๆ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานหรือว่าสายงานที่ท่านทำอยู่ให้มากๆ อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาด อย่าไว้ใจคนมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเผลอไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังนะคะ ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ ช่วงนี้งานของท่านหนักและเหนื่อยพอสมควร แต่ผลงานออกมาดี คนเริ่มไม่พอใจ คนเริ่มอิจฉา เริ่มจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงของท่าน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ท่านยังมีคนดีคอยช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดบางคน ฉะนั้นในช่วงนี้หากท่านติดขัดมีปัญหา ขอให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะบางปัญหาท่านจะมีคนช่วยคิดช่วยแก้จะดีกว่า อย่าคิดเองเออเอง ปัญหาที่สำคัญให้ท่านนั้น หาคนกลางทำแทน เจรจาแทน พูดคุยแทน หรือว่า คือพูดได้ง่ายให้หาคนช่วยท่านทำในบางเรื่องจะสำเร็จดีกว่าท่านทำเองนะคะ แต่ว่าบุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนเก่ง คนที่ท่านไว้ใจได้จริงๆ ต่อมานะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายค่ะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ และระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว จะเดินทางไปไหนมาไหนหากขับรถเองอย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ จะทำอะไรอย่าใจร้อนวูบวาม ระวังมีดบาดน้ำร้อนลวก น้ำมันกระเด็น เล่นกับสัตว์เลี้ยงก็ระวังโดนสัตว์เลี้ยงกัดหรือว่าขีดข่วน ดาวอังคารย้ายในครั้งนี้ท่านจะเหนื่อยพอสมควร มีคนจ้องจับผิดกลั่นแกล้งรังแก ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ให้ระมัดระวังการเซ็นเอกสารต่างๆ และท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา ถึงเวลาแล้วไม่ทำตามคำพูด หากกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ การเงินนะคะ หากช่วงไหนก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหา ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีทางแก้ทางออกเสมอสำหรับเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ